อยากอายความรอว่าซั่น ไม่ใช่ต้นอยากอายความรอ
อายยังเนาะความรอเนาะ ความรอมันบ่ปานนี้ไผได้ความรอนั่น เออ ความรอไม่ปานีใครนะ
ค่อยไปกินวางยามาแล้วค่อยจะปานี่นะ นี่ในจบ ไปเบิ่งนิดหน่อย เอาคนละมันทำดิ
โอ้ย
ป่าเลี้ยวทำห้าแท้
ไปสั่งปิด
แก่คนแก่ผี
สั่งเปิดสั่งปิดก็ได้
ไปล้างให้เนี่ย พุทธเอาไปล้างให้เนี่ย
เอาไปล้างให้แน่ตีนน่ะ ตีนห้างน่ะ
น้องพ่อพี่มาเถอะ
ย้อนลงหัวอีแล้วเนาะ กำลังเห็ดพี่น้อง เห็ดแนวอยู่แนวกิน มากหน้าหลายตา
นี่มาทางผีไทยเอาคนสวยทาง
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
มดเยอะ
ตำอะไรนะ
ตำ ขั่ว เอาไปขั่วหมูตำตะไคร้
โอ้ตำตะไคร้
ใส่ข้าวเบียร์
ตำตะไคร้ใส่ข้าวเบียร์ ทำไมไม่ว่าตำเมี่ยง
ไม่ได้ตำอันใส่ข้าวเบียร์
เหรอ
ไปขั่วหมู
โอ้ตำใส่ข้าวเบียร์ไปคั่วหมูเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
ถ่ายวิดีโอ
ไม่บอกไม่รู้ในนี้เนี่ย
ดีๆเลย
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยว่าตำตะไคร้ใส่ข้าวเบียร์
ตำตะไคร้ใส่ข้าวเบียร์
เออ ตำตะไคร้ใส่ข้าวเบียร์
เฮ้ยอย่าไปญาติอาชีพคนให้เพิ่นได้เงินสักคนนั่น
เนาะพี่น้อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆท้ายเรื่อยๆ
กับภาคเพิ่นนำได้ไหม เมืองแว่นมาจากคนไหนอยู่ยังเขาเอิ้น
อยู่ไส
กุ๊กว่ะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊กเออ
กุ๊กหาดาวระดับหาดาวคนนี้เนี่ย
กุ๊กระดับหาดาวผู้ได้นั่นโอเค เรื่อยๆ เออ
นางนางงามเลยเดี๋ยวนี้ นางงาม
เอาเลยธรรมชาติธรรมชาติเลย
กะละมังกันยาวก็ดีกันจริงฟ้าก็ดี
<laughs>
บ้าน นี่ใช่พร้อมกันว่าจะเอาน้ำบัตร มีเราใช้มา หม้อ วัดเทศวัดวัด
อ๋อบางนี้บางยังก็ได้
โอ้ยกูก็อยู่เรือนนั่นแหละใส่ เพื่อนเหรอ เงี้ยเพจขากมากออกมาไหวแล้ว
<laughs>
เอามาเอาไปใช้ผลพัน
ถ่ายไปทั่วประเทศเลยเด้อ ถ่ายไปเลยบ่ เอาเต็มที่รถ แล้วก็ ทั่วประเทศเราจะกล้องให้ทั่วประเทศเลย
อันนี้มันบ่ทั่วโลกมันบ่ทั่วประเทศได้ตัวนี้ ทั่วโลก
สร้างเว้า
ทั่วโลกได้นี่ ฮะ ถ่ายไปทั่วโลก
เรือบ้าน โอ้เรือ เรือตัวบ่มันไปไสล่ะ โอ้เก่าไปแล้วนะครับ
เอามาถ่ายคนให้ไปถ่ายผู้ใด
คนนั่งเป็นกินอะไรแม่นะ
มันก็ถ่ายคนนั่นล่ะ
นางงาม นางงาม
คนเกิดมาถ่ายเนาะ ยังมาให้ได้ครบอยู่นี่ยังอีก 4-5 นาทีผม งานเลี้ยงเจ้าปูพี่น้อง เลี้ยงเจ้าปู พี่น้องมาซอยกันหลายผู้หลายคน ซอยกันทั่วหมดซอยกันสุขุสุคนพี่น้อง
ชม ชม รสดีเด้ เออ รสดี 100 พอดีละนั่นน่ะ
ตามเบิดนะ
เขียน ถ้าเขาเขียนบิลเฮาเด้อ
โอ้ กระเป๋าตังค์มันน่ะ เบิ่งแน่กระเป๋าตังค์น่ะ เบิ่งนำแน่
เบิดแล้ว เบิดแล้ว เหลือ 20 บาท จะไปเบิ่ง
โอ้ย เบิ่งกระเป๋าตังค์ก็บ่ได้
เอาไปถ้าปอนหมอลำเนี่ยเด้อคนไหน
กระเป๋าตังค์รุ่นใหม่ โอ้ย ไปเบิ่งหมอลำบ้านนาทาม
บ่ไปบ่ กลางเว็นนะมื้อนี้
บ่ได้ไปไสดอก ยากแฮง ยากคือตาเห็นนี่ล่ะ
ไปหาผู้บ่าวบ้านนาทาม
ดี
เอาคนโสดเนาะ
ทำอะไรก็ไม่ผิด
เออ
กำลังต้มพี่น้อง ครับ ซิมให้ได้ ติดจังได๋ล่ะบัดนี้
เฮ็ดสุกลวก ลวกเฮ็ดสุกเอา บ่ได้เฮ็ดดิบได้เฮ็ดสุก
ไปเห็นเจ้าติดแก๊สหลายเทื่ออยู่
ลวกซะก่อน ลวกซะก่อนนะ ลวก
ครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาให้แน่ คลิปนี้ไปซะก่อน พ้อๆ กันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว ร่ำรวยสุขสุขคน อย่าเจ็บอย่าจน คลิปหน้าพ้อๆ กัน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ